ขณะนี้เวลาบ่าย 2 โมงครึ่งนะครับ เจอแล้วครับ FC วิ่งมาตามที่บ้านบอกว่าเจอผึ้งหลวงรังใหญ่อยู่ นี่ครับ รังใหญ่เขาประมาณ2 ศอกครับ อยู่ในพุ่มนะครับ มันหลบอยู่ในพุ่ม นี่นะครับ นี่ครับ ก็ใหญ่อยู่ครับ ไม่เท่าไหร่ แต่มาลุ้นน้ำหัวครับน้ำหวาน ว่าจะมีหรือเปล่าครับ เดี๋ยวเราติดตามชมนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆเจอกันอีกแล้วกับพรานโทน วันนี้กำลังนอนกลางวันอยู่ กำลังนอนสบายๆอยู่ พวกวิ่งมาตามครับที่บ้านบอกว่าเจอผึ้งหลวงให้ไปตีหน่อย <laughs> มาครับพรานโทนก็มา จัดไปครับ หน้าตามันเพิ่งตื่นเลยนะ <laughs> เดี๋ยวเราไปดูกันครับ นี่ครับ ชมหน้ารังผึ้งนะครับ อยู่ข้างในนี่ เป็นกระเซิงน้ำครับน้ำเล็บเยี่ยว โอ้ต้องเฉาะเยอะนะครับเนี่ย เดี๋ยวต้องใส่ฟันก่อนครับแบบนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ขออนุญาตจุดครบครับ เตรียมอุปกรณ์มาเรียบร้อยแล้ว นี่ครับ อุปกรณ์ก็มีครบ มีดครีมตัดกิ่งไม้ ที่เสียบทาย ครับครบครับถุงครับครบ เดี๋ยวเรามาลุยกันเลย เพื่อนๆทางนู้นชัดไหมครับ ถ้าไม่ชัดก็มาเดี๋ยวผมจะพามาดู <laughs> มาสนุกสนานนะครับวันนี้ จะตั้งกล้องได้ท่านี้นะครับ เพื่อน ขอจัดการเลยครับ ติดกิ่งครับ กิ่งเยอะ เดี๋ยวก็ให้จะเอาไว้ให้เจ้าของเขานะครับ นี่ครับแผ่นที่สอง ก็จะได้สองแผ่นแค่นี้นะครับตัวออนเนี่ย เกสรไม่มีนะครับ ผมแค่มาเอาคลิปสนุกสนุกนะครับ ไม่ได้คิดมากอะไร ได้ก็ได้ไม่ได้ก็คือไม่ได้ครับ นี่นะครับ น้ำหวานครับ นี่นะครับ สักแบนหนึ่งได้ครับ <laughs> มาเพื่อความบันเทิงนะครับ ต้องขอตัวลงก่อนนะครับ เสร็จพิธีครับ สนุกสนานไปวันๆครับ ไม่ได้เครียดอะไร ก็อย่าลืมฝากกดติดตามฝากกด Subscribe ให้ผมนะครับ สนุกสนานไปวันๆครับ ได้ก็คือได้ไม่ได้ก็คือไม่ได้ครับ ผมก็จะทายให้ดูหมดแหละ ช็อตไหนได้ช็อตไหนไม่ได้อะ <laughs> ขอบคุณมากนะครับที่รับชม เดี๋ยวเราออกไปอัปเดตกันข้างนอก ครับเพื่อนๆ กลับมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้ว ได้ส่วนแบ่งของเรา ตัวอ่อนเราไม่เอานะครับ เราเอาอันนี้ แบนหนึ่งผมก็เอา <laughs> เจ้าของเขาไม่เอาครับขอตัวอ่อนไปกิน ผมก็เลยต้อง เอาน้ำหวานมา ได้ครับได้แบนหนึ่งได้ ก็ยังภูมิใจนะครับวันนี้ก็ยังได้200อยู่ <laughs> แบนหนึ่ง สนุกสนานไปครับ วันนี้กะว่าพักผ่อนแล้ววันนี้ ก็ สวัสดีปีใหม่ไทยนะครับ เพื่อนๆทุกคน ขอบคุณมากครับที่รับชมคลิปผม ก็จะมีคลิป สนุกสนุกหวาดเสียวอะไรมาเรื่อยๆครับ ก็ช่วงนี้บ้านผมผึ้งยังไม่ทันลงดีเท่าไหร่ ก็เดี๋ยวต้องรออีกสักประมาณ น่าจะหลังฝนนะ หลังฝนผึ้งเยอะๆบ้านผมอะ ครับคลิปนี้ต้องขอตัวลานะครับสวัสดีครับ